มาถึงคลิปนี้แล้วนะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเหมือนเดิมนะคะ คราวนี้นะคะเราก็จะอัปเกรดรายได้ของบุคคลบางท่านเพิ่มขึ้นมาบ้าง เผื่อทางในการค้าขายเนี่ยนะคะ ขายดีมากตลอดทั้งปีนะคะ มียอดขายอยู่สมมุตินะคะ 2 ล้านบาทนะคะ สมมุติขายทั้งปี 2 ล้านบาท โอเคไหมคะ 2 ล้านนะ แล้วถ้าเกิดเขาซื้อของมาขายนะคะ หรือว่าทำร้านอาหารหรือว่าทำอะไรที่มีต้นทุนสูงๆนะคะ เดี๋ยวขวดก็สมมุติคร่าวๆแบบนี้ค่ะว่า มีค่าใช้จ่ายนะคะ ตามในระเบียบที่สรรพากรเอาไว้ให้เนี่ยอยู่ที่ 80% ก็แล้วกันนะคะ ใน 80% นี้มีรายได้ 2 ล้าน มีค่าใช้จ่าย 80 แปลว่าเหลือเท่าไหร่คะ 20% 20% ของ 2 ล้านก็ 400,000 ทดไว้ในใจ แล้วทำมือไว้ให้ด้วย มีรายได้ 2 ล้าน หัก 80% ออกไปเหลือ 400,000 สมมุติก็มีลดหย่อนนะคะ ส่วนตัวบ้าง ภรรยาบุตร พ่อแม่ เขามีประมาณ 100,000 ละกันสมมุติ อย่าลืมนะคะ จุดนี้จะทำให้การเสียภาษีของเราน้อยลงก็คือค่าลดหย่อน เราเลี่ยงรายได้ไม่ได้ ค่าใช้จ่ายเราใช้ประเมิน จะยืดหยุ่น จะวางแผนต้องอยู่ในลดหย่อนเท่านั้น เมื่อกี้กดทำมือ4เอาไว้ แปลว่าตอนหักค่าใช้จ่ายเหลือ 400,000 โอเคไหม น่าจะพอนะ 80% นี่สูงมากนะคะ มาลดหย่อนอีก 100,000 สมมติคนนี้เขาไม่ได้ซื้อประกันอะไรมาก ก็เหลือเท่าไหร่คะ 300,000 นี่ไง เงินได้สุทธิพึงประเมินนะคะ สุทธิเลยเนี่ย 300,000 เดี๋ยวคลิปนี้จะทำให้ดูกันว่าถ้าเหลือสุทธิแล้ว 300,000 จากรายได้ต่อปี 2 ล้าน เขาเสียภาษีเท่าไหร่นะคะ อัตราภาษีของประเทศไทยเราตามที่ขวดเขียนเอาไว้ในหนังสือเนี่ยครูเขียนว่าเป็นอัตราก้าวหน้า ก้าวหน้าหมายความว่ายิ่งคุณมีเยอะ ไอ้ตรงเนี้ยคุณมีเยอะ คุณจะยิ่งจ่ายเปอร์เซ็นต์ที่สูงขึ้น โดยการตัดทอนออก ย้ำ ตัดทอนแล้วเอาออก ตัดทอนแล้วเอาออกไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมาดูของเคสคนนี้ก่อนนะคะ คุณคนนี้ก็มีอยู่ 300,000 step แรกนะคะ ภาษีก้าวหน้านะ step แรกก็คือ 0 จนถึง 150,000 ยกเว้น แปลว่า 150,000 แรกไม่ต้องเสียภาษีเลยสักบาท แปลว่าใน 300,000 ตัดทอนออกไปเท่าไหร่คะ 150,000 เข้าใจไหม ตัดทอนออกไปในช่วงนี้ก่อน 150,000 ปึ๊บ ก็เหลืออีก 150,000 300,000 หัก 150,000 ก็เป็น 150,000 ทันนะคะ ต่อมาพอเหลืออีก 150,000 เนี่ย มันก็ไปตกอยู่ในช่วงที่2 ก็คือเป็น step ที่2 อัตราภาษี 5% สำหรับช่วงนี้ ถ้าใครมองไม่เห็นนะคะ ลองดูนะคะ ก็จะอ่านให้ ก็คือ 150,000 ถึง 300,000 ช่วงนี้นะ 150,000 ถึง 300,000 ในความกว้างของมันก็ประมาณ 150,000 ใช่ไหมคะ คูณ 5% ซึ่งพอดูแล้วเนี่ยมีพอดีเลยนะ คูณ 5% 150,000 คูณ 5% 7,500 สรุปเป็นภาษาคนเข้าใจง่ายๆครั้งหนึ่ง ถ้าคุณเปิดร้านค้าซื้อของมาขายแล้วมีต้นทุนถึง 70% นะ มีลดหย่อนธรรมดาทั่วไปประมาณสัก100,000นะคะ ซึ่งตรงนี้มันขยายได้นะ ประมาณสัก100,000ทั้งปีคุณค้าขายคุณเสียภาษีเงินได้แค่ 7,500 บาท ย้ำนะคะ 7,500 บาท นี่เป็นเคสของตุ๊กตาที่ครูอัดออกมาให้ แล้วถ้าคุณฟังอยู่แล้วคุณก็มีข้อสงสัยว่า เฮ้ยจริงเหรอ แล้วของฉันล่ะ คุณต้องเข้าไปเปลี่ยน รายได้ เราเลือกประเภทรายได้ เพราะเปอร์เซ็นต์จะออกมาสรรพากรเขากำหนดเอาไว้ พอออกมาเสร็จคุณต้องคีย์ลงไปว่าลดหย่อนของคุณเนี่ยเท่าไหร่นะคะ มีมากมีน้อยเท่าไหร่วางแผนกันไป แล้วแต่บุคคล แล้วสุดท้ายคุณเหลือเงินได้สุทธิเท่าไหร่ ถึงเอามาคำนวณภาษี อย่างที่บอกค่ะจริงๆ ถ้าเรารู้แล้วคำนวณวางแผนล่วงหน้า คุณจะรู้เลยว่าภาษีไม่ได้มาก ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เพียงแค่เราไม่รู้แล้วเราก็กลัวไปก่อน นี่แค่ภาษีเงินได้นะคะ ภาษีมีหลายตัวมากนะคะ ดังนั้นเราก็ต้องเรียนรู้ให้ครบทุกจุด โอเคไหมคะ การค้าขายออนไลน์ อันนี้เป็น pattern ได้ดีนะ เพราะว่าค้าขายออนไลน์ถ้ากวดจำไม่ผิดตรงนี้ได้ถึง 70 น่าจะ 70% นะคะ เดี๋ยวคุณไปดูตามลิงก์ที่กวดแปะเอาไว้ให้ด้วย โอเคไหมคะ เดี๋ยวเพิ่มเติมเราค่อยเรียนกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นะคะ หวังว่าคงจะให้เป็นไอเดียกับเจ้าของกิจการหลาย ๆ ท่าน ค้าขายไปเถอะค่ะ ขายกันให้รวยไปข้างหนึ่งเลย แต่แค่ทำภาษีให้ถูก แล้ววางแผนเอาไว้ล่วงหน้า โอเคไหมคะ อย่าไปทำตอนที่ต้องยื่นภาษีแล้วเพิ่งรู้ว่าตัวเองต้องจ่ายเท่าไหร่ รู้มันตั้งแต่ต้นปีเลย ว่าปลายปีนี้จะต้องจ่ายเท่าไหร่ วางแผนไปเลยนะคะ ไม่ใช่เรื่องยาก แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ